มีตำรวจคนไหนมาเตรียมไหมไม่มีเลยครับ
ไอ้ห่าเด็กมึงทำไมไปทำแผนอย่างนี้วะให้มันนำเราเนี่ยเหมือนคนโง่ไม่รู้เรื่องอย่าไปบอกว่าเอาไหนไหนมึงตีซิตีกี่ทีไม่ได้
เราจะย้อนหลังกลับไป29 ปีก่อนคือในปี 2537 ไอ้พลอยเนี่ยอาไปได้มาจากไหน
ได้มาจากทางพม่าไปซื้อมาครับมีหุ้นส่วนกันก็4 คนนะ
ก็มีคุณอา
แล้วคุณวีรชาติ
คุณวีรชาตินะฮะ
นายแพทย์สวัสดิ์
นั่นเสียไปแล้ว
เสีย
นะฮะ
นายเอกปาลกวงศ์
พลอย2ข้อนี้ทำสัญญาซื้อขายกันในจำนวนเงิน52ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยตอนนั้นประมาณเท่าไหร่ฮะ
1,300 ล้านบาท
พลอย2เม็ดนี้ตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยเก็บไว้ที่ไหน
แบงก์ไทยกรุงไทย
กรุงไทยใช่ไหมไม่ใช่กสิกรนะ
ไม่ใช่ครับกรุงไทย
โอเคทีนี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่านายเอกเนี่ยไปรู้จักกับตำรวจนายหนึ่ง
ครับ
ซึ่งตำรวจนายนั้นเนี่ยยศขณะนั้นเนี่ยคือพันตำรวจเอกไปพูดคุยกันแล้ววางแผนขึ้นมาวางแผนยังไงครับ
นายวิสุทธ์ไปแจ้งความว่านายเอกยักยอกออกหมายจับใช้ อุบายหลอกพวกเราเนี่ยหุ้นส่วนเนี่ยว่านายวิลเลียมเอเกาเนี่ยเขาจะมาจ่ายเงินให้เอาพลอยออกมาเพื่อตรวจสอบครั้งสุดท้ายเราก็เบิกพลอยออกมามันเลยเวลาที่เราจะเอาพลอยกลับเข้าไปแบงก์ก็เลยต้องไปเปิดโรงแรมนอนเฝ้าวันที่โรงแรมเอราวัณ
อยู่ดีๆพันตำรวจเอกนิยมเนี่ยแหละนำกำลังเข้ามาที่เอราวัณ
ถูกต้องครับ
แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อครับเข้ามาถึงแล้ว
คือเขาก็มาเอาหมายศาลมาไอ้หมายตำรวจนะมาแจ้งมาจับ ว่าได้มาจับจะมาจับจำเลย
มาจับนายเอก
นายเอก
นายเอกเพื่อนของคุณเนี่ยที่เป็นหุ้นส่วนเนี่ยมาจับนายเอก
พร้อมทั้งยึดพลอยแดง
ตำรวจก็เข้าไปเอาพลอยออกมา2ก้อนปุ๊บแบกไปเลย
ไม่ได้แบกธรรมดาวิ่งหนีลงโรงแรมเลย
จบข่าวเลยพลอยหายไป
ข่าว
2ก้อน
ครับ
ตรงครับทำยังไงก็ไม่เจอ
พันกว่าล้าน
ครับผม
54 ล้านดอลลาร์ในสมัยนั้น
ครับ
แต่คุณพ่อนี่เห็นบอกลำบากถึงขั้นต้องหนีเลยใช่ไหม
ใช่
ล้มละลาย
คือศาลตัดสินให้จำเลยที่1จำเลยที่3แล้วก็จำเลยที่6ชดใช้ร่วมกันในเงินต้น52ล้านบาทรวมดอกเบี้ย 7.5% ต่อปี 7.5% ต่อปีจนกว่าจะชำระ
ครับ
ครับ ซึ่งเมื่อวันตัดสินวันที่ 18 สิงหาคม 2564 แล้วเนี่ยรวมตัวเลขแล้วก็อยู่ที่ 157 ล้านเศษครับ
วันนี้ยังไม่ได้เงิน
ครับ
ยังกลิบอยู่นะฮะชนะมาเกือบ2 ปีแล้ว
ครับ
และที่สำคัญคุณผู้ชมครับ ท่านที่นั่งอยู่ข้างผมฮะถูกฟ้องล้มละลายไม่มีเงินแม้แต่จะรักษาตัว นี่ผอ.จรัสเงินจะมาสู่ผอ.จรัสเสร็จแล้วผอ.จรัสเนี่ยจะมีการส่งเงินจำนวนนี้ไปให้บุญยนุชเป็นเจ้าหน้าที่ในการจัดซื้ออาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินจะต้องไปสู่มือบุญยนุชเสร็จปุ๊บเนี่ยเงินที่ได้มาเนี่ยคือได้มาเท่าไหร่ครับท่าน
เขาจะยืมอาทิตย์ละ 60,000 จริงๆเขาทำสามารถเป็นโครงการแต่เขาไม่ยอมทำเป็นโครงการจัดซื้อจ้างเขาทำเป็นเรื่องขอยืมเงินขอยืมเงินทดลองมาเพื่อจะมาจัดหาอาหารให้กับเด็กประถมตามที่เขากำหนดมา
เสร็จแล้วบุญยนุชเอาเงิน 60,000 บาทไปซื้อของ
ไปดำเนินการให้มีวัตถุดิบมา
ต้องซื้อ 60,000 บาทตามที่มีการเอาไป
ก็อาจจะมีเกินก็ไปขอเบิกได้แต่ทีนี้มันขาดไปนี้มันก็มีประเด็นปัญหาว่าไปจัดซื้อจริงๆอ่ะมันประมาณ 48,500 บาทเราไปสอบปากคำพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องที่เขามีหน้าที่จัดหาอาหารสดอาหารแห้งให้กับคุณครูนี่แหละเป็นคนไปดำเนินการเราก็ได้ข้อจริงว่าคุณครูสั่งว่าให้ซื้อภายในวงเงิน 48,500 บาท
ใบรับรองการ การจ่ายเงินค่าอาหารโรงเรียนบ้านยางเปาอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ในนี้เนี่ยก็จะมีรายการอาหารนะฮะประเด็นสำคัญคือมันมีลายเซ็นของคุณบุญญนุชอยู่เป็นคุณครูที่มีการซื้อมา
ครับผม
ถูกไหมฮะเสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นครับคนที่ตรวจรับคือใช้คำว่ากรรมการตรวจรับเนี่ยจะมี2ท่านก็คือธีรพันธ์กับอีกคนนึงคือครูชัยยศครูเซ็นเลยฮะสองคนนี้ด้วยความเข้าใจคิดว่า
เป็นรายการอาหารที่เราตรวจไป
ครูได้เข้าไปเช็คตัวอาหารไหมตัววัตถุดิบเช็คไหม
เช็คครับคือบางครั้งเราก็ไปตรวจตรงนั้นเป็นล็อตใหญ่ใช่ไหมฮะแล้วเราก็กลับมาเซ็นก็มีแต่ด้วยความไม่เนื้อเชื่อใจแล้วก็ความไม่เข้าใจเรื่องเอกสารผมก็ขอยืนยันเหมือนเดิมว่าผมไม่รู้แล้วใบนี้เป็นใบเกี่ยวข้องกับเงินคิดว่าเป็นใบเกี่ยวข้องกับรายการอาหารอย่างที่ผมบอกว่า มันไม่มีการอบรมให้เราก่อนที่เราจะทำงานความรู้เราพื้นฐานเราไม่มีตรงนี้เลยลองคิดตามความเป็นจริงถ้าผมรู้ว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ถูกต้องนะผมจะเซ็นไหมผมไม่เซ็นเด็ดขาด
คือถามว่ามาคุยวันนี้ผมก็อึดอัดนะเพราะสุดท้ายต้องมาชี้ในเรื่องของสำนวนปปช.ซึ่งเราดูแล้วว่ามันก็ชี้ไปที่การกระทำของคุณครูกับพวกมันครบถ้วนเพียงแต่คุณครูไม่ได้ไปอยู่ในส่วนที่มีหน้าที่ซื้อทำจัดการแต่คุณครูมาอยู่ในที่ว่าคุณครูสายรับรองเอกสารแต่ถ้าไปเจอเจ้าหน้าที่ของรัฐบางคนที่คิดทุจริตจริงเขาจะอ้างแบบนี้เหมือนกันผมไม่รู้ข้อกฎหมาย
ผมเข้าใจ
ผมก็เซ็นไปตามที่เขาเอามาให้เซ็นเพราะงั้นตรงนี้เลยต้องทำความเข้าใจกับคุณครูนะครับว่าก็มันมีเจ้าหน้าที่ของรัฐบางคนที่มันตั้งใจอย่างนั้นจริงๆ
สำหรับส่วนตัวผมนะไม่โกรธใครเลยครับ ตั้งแต่ผอ.บุญยนุชชาวบ้านลูกศิษย์รวมถึงปปช.ด้วยไม่โกรธเลยครับจากหัวใจ แต่ถ้าจะให้น้อยนี่ก็คือเรื่องตัวหนังสือเรื่องกฎหมาย ที่มาฟันมาฆ่าคน
ยอมรับว่าเรามีของจริง
มี
ของในที่นี้คืออะไร
เป็นยาเคของแฟนค่ะเขาก็บอกว่าให้ขึ้นรถเลยตรงนี้คนเยอะขึ้นรถปุ๊บเขาก็ยึดโทรศัพท์เลยทั้งคู่แล้วก็คือแยกเราสองคนแล้วก็พาขับไปที่เปี่ยวให้หนูลงจากรถหนูเพื่อไปนั่งรถเก๋งอีกคันนึงเขาบอกมึงรู้ไหมเนี่ยมึงมียาขนาดเนี้ยมึงติดคุกเลยนะหนูก็เลยบอกว่าอ้าวหนูจะติดได้ยังไงในเมื่อไม่ใช่ของหนูเขาก็บอกว่าก็มึงก็อยู่ในรถด้วยกันก็มีส่วนร่วมมึงจะให้กูช่วยไหมล่ะหนูก็ถามว่าช่วยแบบไหนคะเขาก็เลยถามว่าหนูมีหลักทรัพย์เท่าไหร่ก็เลยเปิดบุ๊กแบงค์เขาก็เห็นจำนวนเงินในบัตร
หนูมีอยู่เท่าไหร่ตรงนั้น
360,000เดี๋ยวกูจะไปคุยกับนายกูให้เขาก็ขับวนไปที่อีกที่นึงเหมือนเขาไปคุยอะไรกันสักอย่างก็จอดอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงค่ะแล้วเขาก็พาหนูไปที่สืบจังหวัดแล้วคนที่ต่อรองกับหนูเขาก็เรียกหนูออกไปอีกชั้นหนึ่งก็ถามว่ากูคุยกับนายให้แล้วนะจบที่ 300,000หนูก็เลยถามว่าถ้าจบที่ 300,000เนี่ยแฟนหนูจะไม่ต้องติดคุกใช่ไหมเขาบอกใช่หนูก็เลยตกลง
สุดท้ายจบไหม
ยังไม่จบก็คือเขาบอกเนี่ยกูคุยกับนายแล้วกูทุกอย่างให้มึงแล้วคือจะดูแลกูยังไงดูแลรอบนอกหนูก็ถามว่ารอบนอกคืออะไรคะเขาก็บอกว่าก็คือรอบนอกก็กูไม่ได้อะไรเลยกูขออีก 30,000กับขอนอนกับมึงหนูก็เลยถามว่าโอ้พี่ก็เอาของหนูไปหมดแล้วแล้วหนูจะเหลืออะไรพูดอะไรไม่ได้หนูบอกว่าให้อย่างนี้จริงแฟนหนูจะหลุดชัวร์เขาบอกว่าชัวร์กูจะเปลี่ยนให้เลยโดยที่แฟนมึงไม่ติดคุกมันเป็นภาวะที่ขัดขืนไม่ได้ค่ะแล้วก็
ยอม
ค่ะ
เขาปล่อยแฟนไหมหรือเขาทำยังไงต่อ
คือเอาไปฝากขังที่สภ.ธัญบุรีค่ะแล้วตอนเช้าหนูก็ไปประกันตัวที่ศาลแต่ต้องไปรายงานตัวที่ศาลเขากำหนดให้
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดนี้ ก็เป็นชุดที่มีหน้าที่ในการปราบปรามยาเสพติดด้วย แล้วเร็วยิ่งมาบอกว่าไอ้ตีเงินเปลี่ยนข้อหา แล้วยังไปข่มขืนเขาอีกเนี่ยคือไม่รู้จะตกใจเรื่องอะไรดี
ไอ้นี่มันพฤติกรรมมันไม่ใช่ตำรวจแต่มันเป็นพฤติกรรมของโจร ในเครื่องแบบแล้วแถมไปที่มันทุเรศรับไม่ได้เนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็คือว่า
ไปขอมีสัมพันธ์
ถูก
คือคุณเป็นตำรวจคุณต้องเป็น ให้ประชาชนพึ่งพาไม่ใช่คุณมาทำแบบนี้ มันทำร้ายจิตใจเกินไป สำหรับผู้หญิงคนหนึ่ง
มีตำรวจคนไหนมาเตรียมไหมไม่มีเลยครับแล้วทำไมถึงตั้งเรื่องว่าใช้เก้าอี้ตีอ่ะทำไมไม่ตั้งเรื่องอย่างอื่นว่าบีบคอรัดคอเก้าอี้เหรอครับตีเขานี่ผมสมมติขึ้นมาเองครับ
ผมไม่รู้หรอกว่าเด็กคนไหนคนไหน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายอะไรเราไหม
ไม่มี
เพียงแต่ขู่เอาถุงดำมาคลุมอะไรเงี้ยให้ถอดเสื้อ
ก็พับถุงดำครอบหัวไว้เฉย
ๆแต่ไม่ได้มัดใช่ไหม
ไม่ แล้วเขาก็จับออกจับถุงกระเป๋าฟาดหน้าแต่มันจับไป แต่หน้า เอาซะดีมั้ง
สะกิดใจเห็นไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ครับ
เฮ้ยไอ้ห่าเด็กมึงทำไมไปทำแผนอย่างนี้วะให้มันนำเราเนี่ยเหมือนคนโง่ไม่รู้เรื่อง อย่าไปบอกว่าเอาไหนเอาเก้าอี้มาสิมึงตีสิตีกี่ที ได้
เหมือนลุงเนี่ยแกรับสารภาพแล้วก็มาไล่ไทม์ไลน์แต่ไทม์ไลน์มันหายเขาเล่าให้ฟังว่ามีอยู่แค่4ชั่วโมงซึ่งลุงเปียกเนี่ยอยู่ถึงเช้าเวลาในกล้องวงจรปิด
หายไปเหรอ
มีการแก้ไขชื่อไฟล์ก็ต้องตั้งคำถามต่อว่ามันมีการลบไหมมีตัดบางขั้นบางตอนบางช่วงเวลาออกไปหรือไม่ชาวบ้านเนี่ยมีการส่งข้อมูลให้ผมเป็นแชทดูกล้องที่เซเว่นเรียบร้อยวัยรุ่น5คนอุ้มแกขึ้นรถไปฆ่าแต่ปิดข่าวก่อนตอนนี้รู้ตัวทะเบียนรถหมดแล้วตำรวจขอไม่ให้พนักงานเซเว่นเปิดเผยข้อมูล
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับพี่โจ๊กครับ
ก็ตอนนี้ลุงเปียกก็ให้การยืนยันนะครับว่ามีตำรวจนะฮะที่กระทำพฤติการดังกล่าวนะครับมีการเอาถุงดำมาคลุมแล้วก็ มีการให้ถอดเสื้ออะไรต่างๆนะครับทีนี้อย่างนี้ มีการแอร์อะไรต่างๆก็คือสรุปแล้วเป็นการบังคับให้รับสารภาพนะฮะผมก็เรียนท่านผบ.ตร.แล้วนะฮะท่านผบ.ตร.ก็เน้นย้ำว่าให้ทำอย่างตรงไปตรงมานะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ตำรวจที่กระทำผิดคือสรุปแล้วก็เป็นการกระทำของตำรวจเนี่ยนะเพื่อจะให้ได้คำรับสารภาพ แต่ว่าในการจะให้ได้คำรับสารภาพแบบนี้ มันเป็นการสอบสวนโดยมิชอบ